เอาเลยครับ เชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับที่เคยกดเข้ามาในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องเคยดูช่องนี้นะครับนั่นก็คือช่อง OPZ TV นะครับหรือว่าพี่เซียนกับน้องซาร์นั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่า2คนนี้นี่คือตำนานของโลกใบนี้หรือว่าพระเจ้านั่นเองครับแล้วก็บอกเลยว่าพระเจ้าเนี่ยได้มาเล่นเกม Roblox ด้วยและทุกครั้งที่พระเจ้าได้เล่นเกม Roblox เนี่ยคุณก็จะสงสัยว่าเอ้ยนี่มัน map อะไรวะ map นี้มันชื่ออะไรวะอยากเล่นตามพระเจ้าบ้างนะครับคุณผู้ชมก็จะมีความคิดแบบนั้นซึ่งคุณผู้ชมก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีครับนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นซึ่งข้าพเจ้าก็งงเหมือนกันนะครับหาไม่เจอสักทีและในวันนี้นะครับข้าพเจ้าได้หาแมปพวกนั้นเจอแล้วจะมาถ่ายทอดวิชาธรรมะธรรมโมเอาโหใหญ่จังเลยให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับว่าแมปที่พระเจ้าได้เข้าไปเล่นนั้นใน Roblox นี้มีชื่ออะไรบ้างนะครับแถมจะทิ้งลิงก์ให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามกันด้วยเยี่ยมมากๆเลยนะครับไปรับชมกันเลยกับ5อันดับแมป Roblox ที่พระเจ้าได้เข้ามาเล่น อันดับที่1ต้องยกให้เขาเลยครับกับเกม Shark Bite นั่นเองพระเจ้าได้เล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากคลิปของพระเจ้าแล้วก็และนี่คือหนึ่งในเกมที่พระเจ้าได้เข้ามาเล่นนะครับนี่เลยกฎกติกาของเกมนี้ในการเล่นก็คือคุณจะต้องไปล่าฉลามนะครับแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดจากมันด้วยไม่ให้มันโจมตีเรานั่นเองครับลิงก์ใต้คลิปเลยสำหรับเกมนี้นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงละไปเกมต่อไปดีกว่า
นี่ไงลูดไงลูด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 ไอ้จะตายแล้ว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 
เจ็บ
เอาเอาเอาด่าดิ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 คิว คิว
อันดับที่2ครับต้องพูดเลยว่านี่คือเกมที่พระเจ้าเล่นบ่อยมากๆครับกับเกม Anime Battle Arena ในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะต้องเลือกตัวละครจากอนิเมะต่างๆที่คุณผู้ชมได้ซื้อไว้หรือว่าตัวที่คุณผู้ชมได้ชอบนั่นแหละมาต่อสู้กันนะครับคุณผู้ชมเกมก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพระเจ้าเล่นบ่อยมากๆเลยนะเกมนี้ถ้าใครดูจบ
โอ้โหเฮ้ยสเน็กแมน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อวิ่งหนีต่
โอ้ ย
อเยอะวิ่งหนีโอ้ย
โอ้ เฮ้ยคิงคอบลา
นี่ไง
คิงคอบลา
โอ้
โอ้
นี่ช็อต
อันดับที่3กับเกม Free Down 2 หรือว่าเกมวาดรูปที่ดีที่สุดใน Roblox นะครับคุณผู้ชมจะวาดรูปมาได้ดีมากๆเลย ผมหมายถึงรูปเนี่ยรูปที่สวยมากๆไม่ใช่นี้เกมนี้ก็ไม่มีอะไรครับให้คุณผู้ชมได้วาดรูปอย่างสร้างสรรค์นะครับหรือว่าแข่งกับเพื่อนก็ได้นะฮะถ้าสนใจก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับพระเจ้าก็เคยมาเหยียบแล้วนะสำหรับเกมนี้นะฮะ
แล้วก็มีหงอนด้วยไก่จะมีหงอนแน่หงอนไก่นี่กูมาละ แล้วก็มันก็ต้องมีหางใช่ไหม นี่เรียบร้อย โอ้โหว่ากูดูเหมือนไก่มากเลยตอนเนี้ยนี่โอ้โห เสร็จแล้วกูเสร็จแล้วมึงเสร็จยัง
กำลังวาดเลย
กูเสร็จแล้วนะนี่
อันดับที่ 4 Plane Crazy Plane Crazy นะครับเป็นเกม ที่คุณจะต้องจำลองการต่อเครื่องบินให้บินขึ้นไปบนฟ้าได้นั่นเองครับซึ่งก็ต้องใช้บล็อกสี่เหลี่ยมโง่ๆอันนี้กับเครื่องยนต์บางอย่างในการที่จะทำให้มันขึ้นบินได้ครับเกมนี้มาต่อเล่นกับเพื่อนได้สนุกๆครับพระเจ้าได้มาเหยียบเกมนี้เช่นกันครับ <laughs> เสียงกูยังหล่อ
ต้องใช้ใบพัดกูรู้สึกสัมดุลมากเลยใบพัดกูมึงคอยดูละกันในศาสตร์มึงเตรียมตัวว่าโอ้พี่บูมครับพี่เอาเครื่องบินขึ้นยังไงอะพี่ได้เลย
แล้วอันดับสุดท้ายเกม NDS ซึ่งชื่อยาวชิบหายเลยเอาแค่นี้พอกันนะครับก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมเกี่ยวกับการที่คุณผู้ชมจะต้องหนีภัยพิบัติธรรมชาตินะครับซึ่งมันจะสุ่มเป็นสุ่มนั่นแหละและคุณผู้ชมจะต้องเอาตัวรอดจากพวกมันให้ได้นั่นเองครับก็เกมนี้พระเจ้าได้เข้ามาบินในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหมายถึงว่าเดินนั่นแหละเหยียบย่ำโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมที่พระเจ้าเคยมาเหยียบย่ำใน EP 1นะครับก็อาจจะมี EP 2นะครับถ้าคลิปนี้มัน popular นะครับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ bye นะครับก็มีเยอะเลยที่พระเจ้าเล่นแต่ก็ยังไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับไปละกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูหน่อยน้อยนะถ้ากดติดตามอ่ะ
เหี้ยอะไร นี่ไงดู กูอ่ะของดีของเทพ
ให้ผมมาแล้ว
ไปเลย ไอ้ปืนขาดเอาปืนขาด
เอามืออาด
เอ้า ไอ้กูกลายเป็นราชาคิลแขนของฉัน